อธิบายวิธีไหว้หน่อยครับ คนเล็กนะฮะอันนี้ก็คือพอเราแบบไหว้ขอพรนะฮะ
อธิบายวิธีไหว้เนาะ วันนี้ เรา วันนี้เรามาขอพรเนาะก็คือถ้าเกิดตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระทงที่เราต้องไหว้ฟ้าดินเนาะนี่คือเป็นพื้นที่ไหว้ฟ้าดิน
ใช่
ซึ่งเราต้องไปที่จุดบริการนะคะ ก็ซื้อชุดที่เราต้องการขอพรเนาะอันนี้วันนี้เรามาขอพรในเรื่องของ
ชุดนี้นะครับ
โชคลาภนะความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็เอาดอกไม้ดาวเรืองมาด้วยนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองเนาะเราก็เดินมานะคะ
นี่เรามีดาวเรืองด้วย
มันจะมีจุดอยู่ด้านหน้าวัดนะประตูตรงนี้จะปิดค่ะเขาจะเป็นพื้นที่เปิดเนาะเพื่อที่เราจะได้ขอนะคะ พลังของฟ้าดินนะคะก็
เปิดฟ้าดินเขาบอกเปิดฟ้าดิน
ใช่เปิดฟ้าดินก็จะใช้ธูปนะคะ3ดอกเนาะซึ่งจะที่ศูนย์บริการก็จะแจ้งอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ ก็ให้เขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อของเราเนาะเขียนชื่อของเรานะคะแล้วก็อธิษฐานเนาะต่อฟ้าดินนะคะ
Together Next ด้วยอาจารย์
ประทานพรให้กับเรานะคะ ก็ในพื้นที่เปิดตรงนี้เลยเนาะแล้วก็วางไว้ค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มาเก็บแล้วก็ไปดำเนินการนะคะ เป็นสื่อกลางนะให้พวกเราอีกทีนึงนะ
แล้วก็จุดธูปคนละ3ดอกเนาะ
ไปค่ะ
ธูปที่ใช้ก็คือคนละ3ดอก ถ้าไหว้เองเนี่ยเราก็ไม่ต้องเขียนชื่อก็ได้นะครับ เรามาไหว้กันเองที่ ตัวเรามาไหว้กันเองเลย แต่ถ้าเกิดว่ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนชื่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหว้
ตรงนี้เลย
ขอพรเปิดดวงนะครับ โอเค
ใครวาง